สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำแกงอ่อมกบด้วยพี่น้อง เห็นไหมครับ กบหกเจ็ดตัวนะฮะ ตัวตัวมันเริ่มเลย หั่นกันครับผม กบเราก็สับแล้วเรียบร้อย เป็นชิ้นส่วน แยกชิ้นส่วนแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ นี่เครื่องของเราใบใบมะกรูด LuiNee Channel ก็ใส่เป็นใบอย่างนี้เลยนะฮะ จะก็จะโขลกแต่ตะไคร้แล้วก็ อ่าหัวหอมครับผม ผักเราก็ล้างเรียบร้อยละ มีผักชีผักใบชะพูแล้วก็ใบแมงลักนะฮะ ผสมผสานกันไปครับผม ผักอาจจะไม่สวยนะฮะ เพราะว่าซื้อมาไว้เหลืองเลยนะครับผม พริกแห้งเราก็จะใส่ประมาณนี้นะฮะ นี่ใส่เยอะหน่อยเพราะว่ากบนะเขาจะคาว เราต้องใส่เน้นเครื่องเยอะๆครับผม ไปไปขลุกกันเลย วันนี้ก็จะใส่เกลือไปด้วยนะฮะ ก็ใส่พริกไปเลยนะครับผม ตามด้วยตะไคร้ที่เราเตรียมไว้นะฮะ นี่เราก็ขลุกนะครับ เอ้า ขลุกนะครับ แต่ลุยนี้จะไม่เอาละเอียดนะฮะ เราขลุกเขกเอาเลยนะครับผม ลุยนี้ก็จะขลุกเอาประมาณนี้ไม่ละเอียด แล้วก็จะขลุกหอมหอมลงไป ลงไปฮะ แล้วขลุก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 พอให้หอมมันแตกออกจากกันก็พอแล้วครับผม นี่หมูที่เราขลุกก็ลงไปเลยนะฮะ ใส่ลงไปเลย เอาแบบไม่ละเอียดนะฮะ สไตล์ LuiNee Channel ออมกินแบบบ้านๆพี่น้อง เผ็ดแน่นอน นี่คือใบมะกรูดที่ลุยนีเตรียมไว้ล้างแล้วเรียบร้อย แต่ลุยนีจะไม่เด็ดครับ ใส่ลงไปครับ ลุยนีจะปรุงรสไปเลยนะฮะ ใส่ชูรสลงไปนะฮะ ช้อนครึ่ง แล้วก็น้ำปลาใส่ไปเลยฮะ ทีเด็ดของเราน้ำปลาร้าไป ใส่แค่นี้ไปก่อน เดี๋ยวมันเค็มจะเอาขึ้นไม่ได้ครับ ทีนี้เราก็คลุกเคล้า ทีนี้เราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ารส ให้รสมันเข้าเนื้อเนื้อกบนะฮะ นี่ ไอ้ที่อันนี้ก็คือตะไคร้นะฮะที่ไม่ขลุก ใส่เป็นชิ้นไปเลย นี่ นี่นะครับออมแบบเล่าๆสามบันเท่าแซ่บเพื่อเอาพี่น้องเลย อ่าคลุกเคล้าสักหน่อยแล้วค่อยเปิดแก๊สนะครับผม นี่ตอนนี้เราก็เปิดไฟแล้วนะฮะ คั่วคั่วคลุกเคล้าโอเคครับ มาดูอีกทีก็ตอนกบสุก คั่วกบอยู่จ้ะ ตอนนี้รอให้กบสุก กบสุกแล้วเราก็จะเพิ่มน้ำไปอีกสักหน่อยนะฮะ ตอนนี้เราคั่วกบก็สุกแล้ว ทีนี้LuiNee Channel ก็จะเพิ่มน้ำไปนะฮะ เพิ่มประมาณนี้ ใส่ลงไปเลยนะครับผม นี่ เอาน้ำแค่นี้พอครับ นี่น้ำเดือดแล้วเต็มที่ทีนี้ เราก็จะใส่ผักลงไปนะฮะ เราล้างเรียบร้อย ใส่ลงไปเลยนะครับผม ใส่ลงไปเลย ก็นี่ครับแล้วคนเลยครับผม โคเลโคเลให้เข้ากัน นี่พอผักยุบเราก็ปิดไฟเลยนะครับผม นี่ เป็นไง ก็จะประมาณนี้ ปิดไฟแล้วเรียบร้อย ชิมชิมรสแซ่บแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ